คำเตือนเกมนี้มีแสงกระพริบแล้วก็มีไฟที่อ่านไม่ทันจริงจังสวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ เรามาอยู่กันใน Spring Cleaner ผมไม่แน่ใจคำนี้ออกว่า Spring หรือว่า Spring สักอย่างหนึ่งครับ เกมนี้เห็นแมนลี่นะครับผมเขาเล่น ตัวเกมจะพูดถึงเรานะครับผมที่ต้องทำความสะอาดนะครับผมงานบ้านอะไรพวกนี้ เก็บทำความสะอาดเช็ดกระจกเช็ดโต๊ะอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็เผชิญหน้ากับปีศาจที่เรากลัว เห็นคอนเซ็ปต์แล้วก็เอ๊ะ อะไร <laughs> ไม่เข้าใจต้องขอลองเล่นหน่อยนะครับผมหลักๆให้ดึงสวิตช์นะครับผมเพื่อเริ่ม ดึงไม่ติด สวยงามครับ เกมไม่ต้องเล่นบนเบราว์เซอร์นะครับผมก็เลยไม่รู้จะแปลกๆหรือเปล่า ฮะ ทำความสะอาดลิ้นชักจัดของแล้วก็ทำความสะอาดฝุ่นบนรูปภาพแล้วก็เช็ดกระจก ทำความสะอาดลิ้นชักได้เวลา Spring Cleaning ทำความสะอาดช่วงฤดูใบไม้ผลิเหรอไม่แน่ใจนะครับต้องทำความสะอาดน่าจะเป็นพื้นผิวโต๊ะซะก่อนนะครับมีผ้าตรงนี้อยู่ เอาผ้ามาเช็ด ผมไม่รู้นะครับผมจะเจออะไร <laughs> ผมไม่รู้เลยครับแค่เห็นคอนเซปต์มันน่าสนใจก็เปิดมาดุ้นๆอย่างนี้เลยนะครับ ถูไปถูไปครับโชคดีที่เป็นโต๊ะนะครับไม่ใช่กระจกถ้าเกิดเราเป็นถูกระจกก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งต่อเนื่องไปนะครับช่วงหลังคอนเทนต์ผมซ้ำๆโอเค ไม่มีฝุ่นอะไรเกาะอีกแล้วนะครับผมแล้วไงต่อ อยากรู้นะครับว่าจะไปเจออะไร เอาเมื่อกี้ลิ้นชักเหรอดูยังไงก็โต๊ะชัดต่อไปจัดของนะครับผม จัดของก็ โอเค ของที่เป็นทำสวนนะครับผมลงกล่องขวา ของอย่างอื่นไปลงกล่องซ้าย ของทำสวนลงกล่องขวา ของอย่างอื่นลงกล่องซ้าย เหงาดีนะ เริ่มจำได้แฮะตอนที่ซื้อสมุดเล่มนี้มาหนังสือเกี่ยวกับสี อ่ะฮะ ไม่เกี่ยวกันนะครับไดอะล็อกขึ้นมาทำไมมันจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่าเกี่ยวกับทำสวนเป็นเมล็ดแครอท ฮะ กูอัดอยู่ใช่ไหมเนี่ยอัดอยู่นะครับ อะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นกระทะป่ะไม่รู้ครับทิ้งไปไม่น่าเกี่ยว ดูไม่เห็นเหมือนของทำสวนนี่ของทำสวนครับเป็นกระถาง เสียงใครสักคนเดินมาครับ AB ไม่เกี่ยวกัน โอเคของทำสวน มันจะมีหัวอะไรโผล่มาปะเครื่องเล่นเกม รู้สึก uncomfortable มีมือยื่นมาพร้อมกับตุ๊กตาหมีนิ้วยาวมากเลยเทียบกับนิ้วเราแล้วเขายาวยาว ตุ๊กตาหมีนี้สังเกตดีๆของที่ไปทางซ้ายจะเป็นของเล่นเด็กนั่นเลยนะครับทุกคนถ้าคุณมองดีๆตุ๊กตาเป็ดอะไรไม่รู้แบนๆน่ะน่าจะเป็นสักอย่างหนึ่งลูกกล่องเหลี่ยมๆ ABC ของเล่นเด็กอะไรพวกนี้ นั่นคือของทั้งหมดแล้ว เกมนี้มันเป็นแท็ก Horror นะครับทุกคนเผื่อคนไม่รู้กัน ซึ่ง เราต้องเผชิญหน้ากับปีศาจที่เรากลัวนะครับ ต่อไปรูปภาพที่ฝุ่นเกาะนะครับคงต้องเช็ดทำความสะอาดละมั้ง คิดว่าคงถึงเวลาทำความสะอาดแล้วสินะอะไรมันเป็นแท่งขาวๆยื่นออกมาตรงกลาง มันคืออะไร โอเคครับ อันนี้เป็นรูปภาพของ คน3คนนะครับ ผมน่าจะเป็นพ่อแม่ลูกและขาวๆคืออะไรผมไม่ไว้ใจอ่ะ ไม่ไว้ใจคืออะไร ผมสังเกตเห็นว่าตรงนี้มันเป็นเลข4นะครับ ผมเพิ่งสังเกตเห็นแสดงว่าใน 2-3 ด่านก่อนที่แล้ว เอ้ยใน 1-2 ด่านที่แล้วมันมีเลขแต่ผมไม่ได้สังเกตหรือเปล่า เห็นเกมที่บอกว่ามี2ฉากจบนะครับ และภาพที่2เด็กก็หายไป และภาพที่3ใครจะเหลืออยู่ล่ะครับ โอเคครับ เป็นตาแล้วก็ไม่รู้ครับ ผมเช็ดให้สะอาดไปก่อนแล้วกัน ตาสักอย่างจ้องมองผม ด่านที่3คือ4นะครับ โอเค ด่านที่3คือ4ขอจดไว้ก่อน ด่านที่3เท่ากับ4โอเคครับไอ้ด่านที่4เท่ากับ6นะครับ ซึ่งผมไม่ได้มองด้วยสิ โอเค เมื่อกี้อ่านไม่ทันด้วยคืออะไร ต้องมั่นใจว่าปิดหน้าต่างลงเหรอ อ่าฮะ แล้วก็คอยปิดหน้าต่างลง มันจะปิดหน้าต่างไงอะปิดหน้าต่างยังไงอะปิดไม่เป็น ปิดไม่เป็น อ่านไม่ทันกำลังจดเลขอยู่ ภารกิจล้มเหลว โอเคครับ โอเค หน้าต่างนั้นสกปรก จำเป็นต้องให้หน้าต่างปิดเอาไว้ ปัญหาคือผมจะปิดหน้าต่างยังไงนั่นแหละครับ ผมต้องเช็ดให้ไวที่สุดละมั้งด้วยความเร็วระดับแสงชนิดที่ว่า ผมปิดจะเอาหน้าต่างลง อ๋อ ต้องต้านตรงมือแบบนี้ อ๋อ โอเค น่ากลัวดี น่ากลัวดี ใช้ได้ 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 อันนี้มา ต้านมือ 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 โอเคครับ อันที่4เท่ากับ6นะ อันที่4เท่ากับ6มันมีเลขเขียนอยู่ นี่น่าจะเป็นฉากจบแรกป่ะ ผมต้องไปเล่นใหม่ใช่ไหมครับ เพราะว่า2อันแรกผมไม่ได้จดรหัสไว้อะ เราได้รับอะไรอะ retrieve it เหรอ retrieve คำนี้คืออะไรน่าจำไม่ได้ เราเลื่อนได้เหรอ เปิดประตูไปทางนี้ แล้วไงต่อ โอ้ หนูกลัวจังเลยค่ะ ว้าว เธอมาถึงสักทีนะ นี่ผมในหัวผมงงมากเลยนะครับ เหมือนกับหมูที่กำลังเดินเข้ามาให้พี่เชือดอะไรพวกนี้ อ่าฮะ แต่ถ้าเกิดเธอต้านต่อต้านที่จะมาที่นี่สักหน่อยนึง ก็คงจะไม่ตาย ลักษณะนั้นละมั้ง skill การแปลที่ทุเรศ บวกกับ skill play ที่กากถุย โอเคครับแสดงว่า ยังไงอ่ะมันมีเลขนะครับอยู่4หลัก ผมต้องหาทาง ทำให้มาที่นี่ไม่ถึงเหรอ แล้วเราจะต้านยังไงได้ มีสีแดงตรงนี้ นี่คือเกมจบใช่ไหม ขอบคุณที่เล่นมันมี2ฉากจบนะครับตามที่เขาบอกเรา ซึ่งมันไม่น่าจบง่ายขนาดนี้นะครับเราได้เป็น bad ending นะครับผมก็ว่าอยู่แล้วแหละแต่ปัญหาคือเราจะต้านในตัวที่มันเข้ามาดึงเรายังไงหรือเราเดินเข้าไปหาเขาเองหรือว่าถ้าเกิดผมไม่ทำตามคำสั่งเขาล่ะใช้งี้ดีกว่าถ้าเกิดผมไม่ทำตามคำสั่งเพราะว่าเขาบอกว่าเราเดินเข้าไปหาเหมือนหมูที่ถูกต้อนเข้าไปหานักเป็นคล้ายๆกับมือเชือด ถ้าเกิดเราแบบ insist นิดนึงครับผมเพราะว่ามันเป็นคำใบ้ที่บอกว่าเราไม่ insist เลย ถ้าผมไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเหมือนที่ผมเล่นDo Stop อะครับ ผมไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนี่ไงครับมันมีให้ขึ้นลงอยู่ จุดนี้เป็นตัวเลข4หลักซึ่งโอเคครับผมต้องไปตามหาตัวเลข4หลักนี้ให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมลองหาเลขนะครับผม4หลักก็มีเลขไวๆครับเผื่อเลขมันจะ random หรือไม่ random เดี๋ยวลองรู้กัน ด่านแรกนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมลองดูซิว่ามันมีเลขซ่อนอยู่ณจุดไหนหรือเปล่ามันมีซ่อนอยู่ตามพื้นผิวให้เห็นไหมในด่านอื่นๆมันยังมีเลขซ่อนอยู่นะครับหรือว่าเลขตัวแรกเป็นเลขที่เราต้อง random อยู่แล้วครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับมันไม่มีเลขซ่อนอยู่สักมุมครับงั้นผมตีว่าเลขแรกคือเลข random ก่อนแล้วกันนะครับด่านนี้นะครับผมตรงโต๊ะที่มุมขวาล่างทุกคนจะเห็นไหมครับมันเป็นเลข1โอเคครับ อันนี้ด่าน2เป็นเลข1แสดงว่าในกล่องมันต้องมีประเด็นครับเป็นของสักอย่างที่ใช้ในการต่อสู้กับไอปีศาจที่เรากำลังเจออยู่ขอให้เปิดมาแล้วเจอปืนครับ โอเคถ้างั้นผมรีบทำไปก่อนแล้วกันให้มั่นใจว่าด่าน3เนี่ยมันเป็นเลขแบบเดียวกันอยู่แต่สังเกตดีนะครับทุกคนว่าของที่ไปลงทางซ้ายเนี่ยมันจะเป็นไอเทมสำหรับเด็กนั้นเลยครับซึ่งหมายความว่าเรากำลังเป็นผู้ใหญ่แล้วครับผมที่เผชิญกับความกลัวในวัยเด็กหรือเปล่า ลักษณะนั้นนะครับ เหมือนเราเลือกที่จะทิ้งของเล่นเด็กแล้วก็เริ่มมองถึงการทำสวนอะไรพวกนี้ครับเกี่ยวหรือเปล่าถ้าเกิดด่านต่อไปนะครับเป็น4และด่านสุดท้ายเป็น6นี่ผมจะรีเลยครับเพราะว่าไม่เกี่ยวกัน เราเลือกจะทิ้งของที่เชื่อมโยงกับความเป็นเด็กอยู่ และมือใครสักคนก็ให้เราทิ้งตุ๊กตาหมี โอเค ด่านต่อไปดูซิว่าเป็น4ไหมถ้าเป็น4ผม refresh หน้าเลยครับมันเล่นผ่านเบราว์เซอร์เป็นรูปภาพของ3พ่อแม่ลูกที่ภาพที่2ลูกหายไปอันที่3คือ4ครับเพราะฉะนั้น refresh จะ refresh ผมได้แล้วครับผมเป็นอันที่1เว้นไว้2เป็น1 3เป็น4 4เป็น6โอเคเพราะฉะนั้น2เป็น1 3เป็น4 และ4เป็น6อ่ะเลื่อนไป มันต้องมีสแก๊กแหละ1 2 3 4 5 6 7 8 9ไม่ใช่เหรอ1 4 6ก็ถูกนี่นา ในจุดนี้เหมือนเป็นบานประตู อ๋อ8ตรงนี้มี8อยู่อ๋อแสดงว่าไม่เกี่ยวเป็น1 4 6 8เหรออ๋อ1 4 6 8ตรงนี้เพราะตรงประตูมีเลข8อยู่ ผมสามารถจะต่อต้านได้ โอเคครับ ถ้าเข้าไปได้ dialogue เดิมผมรีเกมเลยครับเป็น1468ครับแสดงว่าสิ่งที่เราเจอไม่ใช่ปีศาจครับแต่เป็นบางสิ่งบางอย่างที่เป็นคนครับแต่ในความรู้สึกเรามันคือปีศาจครับ เพราะมันมีเสียงเดินมีมือ สามารถจับต้องสิ่งของได้ปิดผ้ามงผ้าม่านอะไรได้ลักษณะนั้น1 4 6แล้วก็8ปลดล็อกออกมาได้ Let her rest ให้เธอได้พัก ให้เธอได้พักเหรอ คืออะไรอ่ะ ไม่แน่ใจนะครับแต่เหมือนเราเปิดตู้เซฟหรือล็อกเกอร์สักอย่างหนึ่งขึ้นมาแต่กระดาษใบนี้ผมไม่สามารถดึงได้ ให้เธอพักเหรอ ผมนึกว่าผมจะเปิดมาเจอปืนซะอีกแล้วเนี่ย นี่ผม hardcore มาก สวยงามโอเค dialogue น่าจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมถ้าเราทำให้ Event Trigger แล้ว ต่อไปครับได้เวลากอบกู้มันคืนกลับมาครับไม่รู้กอบกู้อะไรก็ตามแต่เปิดประตูเข้าไปในห้องนี้ ในนั้นมีแสงอยู่ ปิดม่าน โอเค น่าตกใจซะจริง dialogue เปลี่ยนไปนะครับ ในที่สุดฉันก็คิดว่าเธอคงจะกลับมาเอาคืนYour pathetic excuse of person คำแก้ตัวอะไรของเธอว่ากันไป หลังจากนั้น well then ว่าแล้วอะไรพวกนี้ก็ตามแต่ครับ สู้ไหม หรือว่ายังไง ผมสู้ได้หรือเปล่าหรือผมต้องแพ้อีกรอบหนึ่ง เอาเลยสิ ถ้าผมมันจะงับมือผมป่ะ โอเค อ๋อ เอาคืนมาได้ครับ เป็นติ๊กถูกแล้ว แล้วคืออะไร คือเราโดนปีศาจช่วงชิงหัวใจไปเหรอ หรืออะไร ได้หรอเมื่อกี้ผมแปลผิดหรือผมยังไม่รู้เรื่องเลย แค่รอบนี้เราเลือกที่จะ insist กลับไปหาเขาเหรอ เป็นกล่องรักโลก เป็นกล่องนั้น แล้วก็เป็นรูที่พื้น แล้วเราก็ชูมือขึ้นมาจากดินเหรอ อ๋อ ยังไม่จบเหรอ เอาฝา เราเลือกว่าจะเอาอันนี้ทิ้งลงรู ฝังเหรอ มือเราถูกกัดนะครับผม แต่ว่ายังไม่ขาด เอากล่องฝังลงไปที่ดิน ไม่เข้าใจอ่ะ โตขึ้นมาเป็นดอกกุหลาบ ขอบคุณที่เล่น ไม่เข้าใจ <laughs> ไม่เข้าใจครับทุกคน มันคืออะไรครับ ใครรู้หรือว่าพอตีความออก อย่างที่เรารู้กันดีนะครับ คอมเมนต์ได้ล่างครับตามสบาย หลักๆคือเราเป็นใครสักคนหนึ่งนะครับผมที่ต้องทำความสะอาดบ้านนะครับผมทำความสะอาดไปก็จะมีปีศาจมาก่อกวนนะครับผมเรา หรือว่าเราไปอยู่กับบ้านที่เขารับเลี้ยงเด็กกำพร้าอะไรพวกนี้หรือเปล่า ดูไม่ค่อยใส่ใจใยดีเนี่ยเราก็ทำดีใช่ไหม เราทำความสะอาด เราไม่ยุ่งกับของเล่นเด็ก เราไปทำหน้าที่เป็นแรงงานปลูกผักปลูกต้นไม้ อะไรพวกนี้ พอเข้ามาในห้องก็ต้องถูกดุถูกว่า แต่พอเราเลือกที่จะเปิดลิ้นชักขึ้นมา แล้วก็บอกว่าให้เธอได้พักเหรอ แล้วก็ไปเจอกับปีศาจตัวนั้นเผชิญหน้าแยกชิงหัวใจออกมา และสุดท้ายเราก็ได้พักจริงๆ อย่างนี้หรือเปล่า โอเคครับทุกคน และนี่คือ Spring Cleaner นะครับผมก็เป็นเกมสั้นๆนะครับ จริงๆควรจบได้ภายใน 5 นาที ผมอัดไปอัดมา 26 นาทีแม่โจ้ อัดงานที่เห็นว่าน่าจะสั้นสุดท้ายอัดเป็นครึ่งชั่วโมงตลอดเลยจริงจัง เอาว่าเกิดใครดูแล้วชอบกันฝากกดไลค์คนละทีครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยครับ สิ่งที่คุณคิดว่าเกมนี้มันจะสื่อสารถึงอะไรก็ตามแต่ เกมนี้คนแนะนำมานะครับผมในคอมเมนต์ครับผมเห็นก็เลยไปเอามาเล่นนะครับผมไปลองเล่นดูครับ จังหวะไปเจอช่องแมนลี่อยู่แล้ว ก็โอเคเราตามเขาอยู่ครับก็เลยกล้าเล่นตามนะครับก็เกิดใครมีเกมแนะนำครับก็คอมเมนต์ได้แต่บอกชื่อก็ได้ครับเวลาแปะลิงก์ปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งเข้ากล่องสแปมครับเพราะ YouTube มันจะเข้าใจว่าถ้าคุณแปะลิงก์เนี่ยเหมือนพวกฝากช่องอ่ะมันจะเตะออกนะครับแต่เกิดบอกชื่ออะไรพวกนี้แล้วคนเห็นเกมนี้น่าสนใจครับก็ดันๆก็เห็นชัดๆแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับ